โอ้โหอยากรู้เลยตอนขี้อายสุดๆนี่เป็นไงครับ
ตอนที่ขี้อายสุด ๆ ใช่ไหมครับ
อือฮึ
คือตอนนั้นไปทำงานที่สตูดิโอครับ
อือฮึ
แล้วเผอิญประตูมันเสีย
ประตูประตูอะไรครับ
ประตูห้องน้ำครับ
ประตูห้องน้ำเสียอ่ะฮะแล้วไงไงต่อ
ครับ ก็เลยขี้ครับ
ทั้งทั้งที่ประตูเสีย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วคือคนเดินไปเดินมานี่
ก็
ไม่ได้ล็อกด้วย
ไม่ได้ล็อกด้วย
โอ้โหยังไงคือแบบเรานั่งอยู่เขาต้องจับมือหนึ่งต้อง
ก็คือจับไว้มือหนึ่ง
ดันไว้เลย
ใช่ แต่ว่ามัน มันไม่จบแค่นั้นนะ
อ้าว
คือ ก็คือพอเสร็จปุ๊บ พอเรา อะ ขี้เสร็จ ใช่ไหมครับ
อืม
กดชักโครก มันตัน มันก็ลอยขึ้นมา
โอ้โหนี่ถ้าในภาษาเทคนิคนี่เขาเรียกว่าขี้ย้อนนะคือมันปกติมันต้องลงแต่นี่มัน
ใช่ครับ มันย้อน
เหมือนน้ำพุอะนะครับมันแล้วมันโดนโอ้โหเป็นโอ้โหแค่ผมนึกภาพเนี่ยผมผมหิวเลยนะครับ
Buff Talk.